ที่ ท่านเจ้าอาวาสวัดแท่นบัลลังก์นะครับ ท่านได้
Avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สบประมาทพลาดพลั้ง ต่อเจ้าพ่อปราสาทบ้านแท่นบัลลังก์ แต่เจ้าพ่อหลวงขจรจตุกัน แต่เจ้าพ่อหลวงณรงค์รักษาเขต แต่ปู่แท่นทอง ปู่นาคา ย่านาคา ปู่นาคี ย่านาคี ปู่ขุนฟ้านาคราช ปู่ขุนเดชนาคราช นางฟ้าสุวรรณมาลา และเจ้าพ่อบ้านแท่นบัลลังก์ หลวงอินเถนทัพ ตลอดทั้งนางฟ้า นางสวรรค์ ทวยเทพพยดาอารักษ์ หลวงพ่อ ทุกท่าน ที่อยู่ในวัดแท่นบัลลังก์แห่งนี้ จะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ขอเจ้าพ่อปราสาทบ้านแท่นบัลลังก์ และเหล่าขุนนาง เหล่าทหารรักษา ความสงบเรียบร้อยเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าการบัญชีใหญ่ ทุกท่าน จงโปรดเมตตา อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย เพื่อความบริสุทธิ์ใจ ในการดำเนินชีวิต เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่การดำเนินชีวิต ขอบารมีพึ่งบุญ เจ้าพ่อปราสาทบ้านแท่นบัลลังก์ เจ้าพ่อหลวงณรงค์รักษาเขต เจ้าพ่อหลวงขจรจตุกัน เจ้าพ่อหลวงอิน เจ้าพ่อเถนทัพ เจ้าแม่สุวรรณมาลา เจ้าพ่อ นาคานาคินี เจ้าพ่อขุนฟ้านาคราช เจ้าพ่อขุนเดชนาคราช โปรดประทานพร โปรดประทานความเป็นสิริมงคล โปรดประทานโชคลาภ ความร่ำรวยสมบูรณ์พูนสุข แก่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้ที่มาในสถานที่แห่งนี้ เมื่อท่านใด มากราบไหว้ขอพร ขอพรนั้นจงสำฤทธิ์สำเร็จผล เป็นที่กราบไหว้สักการะของสาธุชน ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ตั้งแต่บัดนี้ด้วยเทอญ